สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเดินทางยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยกับนายตำรวจยศพันตำรวจเอกผู้กำกับการโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีกับสิบตำรวจเอกลูกน้องกรณียุ่งเกี่ยวกับสถานบันเทิงร้านกูโซนที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ทนายตั้มบอกว่าจากการพูดคุยกับเจ้าของร้านกูโซนซึ่งเป็นร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มเจ้าของร้านระบุว่าร้านดังกล่าวเปิดให้บริการมาประมาณสามปีแล้วโดยมีพันตำรวจเอกเป็นหุ้นส่วนของทางร้านอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ โดยให้ภรรยาเป็นผู้ถือหุ้นแทนและให้สิบตำรวจเอกซึ่งเป็นตำรวจที่ช่วยราชการที่โรงพักเดียวกันเข้าไปดูแลผลประโยชน์ภายในร้านสำหรับพฤติการของตำรวจทั้งสองนายคือจะแวะเวียนเข้ามากินอาหารและเครื่องดื่มที่ร้านอยู่บ่อยครั้งคิดเป็นเงินโดยเฉลี่ยเดือนละกว่า หนึ่งแสน บาทนอกจากนี้ยังพบว่าตัวผู้กำกับคนดังกล่าวได้มีการเอาเงินจากทางร้านไปจ่ายให้กับบางคนเดือนละ สามหมื่น บาทซึ่งเจ้าของร้านก็ไม่รู้ว่าเอาไปให้ใครบ้างทำให้ร้านขาดทุน ต่อมาภรรยาของผู้กำกับได้ขายหุ้นให้กับบุคคลอื่นและให้ผู้ดูแลเพจของทางร้านประกาศลงเพจว่าร้านปิดปรับปรุงทั้งที่เจ้าของร้านและหุ้นส่วนคนอื่นไม่ทราบเรื่องแต่อย่างใดทำให้พนักงานไม่มาทำงานรวมถึงลูกค้าไม่มาใช้บริการจนร้านได้รับความเสียหายขาดทุนมากยิ่งขึ้นและล่าสุดต้องปิดกิจการลงและเริ่มประกาศขายร้านเมื่อวานนี้ เจ็ด พฤศจิกายนทนายตั้มจึงมาขอให้ทางตำรวจตั้งกรรมการตรวจสอบว่าการกระทำดังกล่าวผิดวินัยหรือไม่แล้วในส่วนที่มีการโพสต์ข้อความหลังจากที่ภรรยาของผู้กำกับคนดังกล่าวออกจากหุ้นส่วนไปแล้วทางผู้กำกับก็สั่งให้แอดมินโพสต์ว่าร้านปิดปรับปรุงทั้งที่เจ้าของร้านไม่ได้รู้เรื่องด้วยทำให้ทางร้านเกิดความเสียหายหลังจากนั้นภรรยาผู้กำกับเอาภาพไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเองซึ่งอาจเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยโดยก่อนหน้านี้เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พร้อมภาพระบุว่า ทุกคนว่ามันเกินไปไหมผับดังถูกแก๊งตำรวจอดอยากมีหุ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เบ่งกินฟรีเดือนละหลายแสนจนร้านใกล้เจ๊งเจ้าของร้านทนไม่ไหวขอเชิญออกจากร้านแก๊งตำรวจไม่พอใจทักไปหาพนักงานในร้านบอกว่าร้านปิดปรับปรุงทั้งๆที่ร้านยังเปิดปกติแถมยังสั่งแอดมินให้ลงว่าร้านปิดปรับปรุงโดยไม่บอกหุ้นส่วนใหญ่กะว่าไม่ได้เบ่งกินฟรีแล้วก็ให้ร้านเจ๊งไปเลยไม่ให้อยู่ต่อก็อย่าหวังจะรอดเดี๋ยวผมจะพาเจ้าของร้านดำเนินคดีกับเมียผู้กำกับและแก๊งตำรวจอันธพาลที่ลงข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ให้เป็นตัวอย่างนะครับใช้อำนาจหน้าที่ผิดๆรังแกประชาชนแบบนี้มันได้หรอครับจากนั้นทนายตั้มได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพระบุอีกว่าผมไม่เคยมีปัญหากับตำรวจดีๆนะครับผมศรัทธาตำรวจที่ซื่อสัตย์เก่งขยันทำหน้าที่รับใช้ประชาชนตามคำปณิธานที่ให้ไว้ตอนรับตำแหน่งแต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นมันมีตำรวจไม่ดีใช้กฎหมายรังแกประชาชนอยู่ตลอดผมในฐานะของทนายผู้ใช้กฎหมายในการตอบโต้คนกระทำผิดก็ยืนยันว่าจะสู้กับมาเฟียในเครื่องแบบต่อไปจนวันสุดท้ายของชีวิตครับขณะที่สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนได้ออกเอกสารชี้แจงถึงกรณีเพจทนายษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนลงข่าวว่า ทุกคนว่ามันเกินไปไหมผับดังถูกแก๊งตำรวจอดอยากมีหุ้นแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เบ่งกินฟรีเดือนละหลายแสนจนร้านใกล้เจ๊งเจ้าของร้านทนไม่ไหวขอเชิญออกจากร้านแก๊งตำรวจไม่พอใจทักไปหาพนักงานในร้านบอกว่าร้านปิดปรับปรุง ทั้งๆที่ร้านยังเปิดปกติแถมยังสั่งแอดมินให้ลงว่าร้านปิดปรับปรุงโดยไม่บอกหุ้นส่วนใหญ่กะว่าไม่ได้เบ่งกินฟรีแล้วก็ให้ร้านเจ๊งไปเลยไม่ให้อยู่ต่อก็อย่าหวังจะรอดเดี๋ยวจะพาไปแจ้งความเดี๋ยวผมจะพาเจ้าของร้านดำเนินคดีกับเมียผู้กำกับและแก๊งตำรวจอันธพาลที่ลงข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ให้เป็นตัวอย่างนะครับใช้อำนาจหน้าที่ผิดๆรังแกประชาชนแบบนี้มันได้หรือครับโดยสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนรายงานการตรวจสอบรายละเอียดตามข้อเท็จจริงเบื้องต้นกรณีร้านปรากฏดังกล่าวตามที่ลงข่าวชื่อร้านกู๊ดโซนเป็นร้านที่มีที่ตั้งเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสามศูนย์หนึ่ง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลอ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสภ.กระทุ่มแบนมีลักษณะเป็นร้านอาหารจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจภายในสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนไม่มีผู้ใดมีส่วนเกี่ยวข้องในลักษณะหุ้นส่วนผู้ดูแลร้านผู้จัดการหรือส่วนอื่นๆแต่อย่างใดมีการไปใช้บริการบ้างนอกเวลาปฏิบัติหน้าที่และมีการชำระค่าอาหารเป็นปกติ จากการสอบถามเบื้องต้นเป็นลักษณะการทะเลาะกันระหว่างหุ้นส่วนภายในร้านซึ่งรับทราบข้อมูลจากทางร้านที่เปิดเผยได้ว่าเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งที่เป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งชื่อว่าออยรับทราบเบื้องต้นว่าเป็นตำรวจอยู่จังหวัดอื่นซึ่งสภ.กระทุ่มแบนจะดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งว่าบุคคลตามที่กล่าวอ้างดังกล่าวเป็นผู้ใดจากการตรวจสอบโดยฝ่ายสอบสวนยังไม่มีผู้ใดมาแจ้งความเอาผิดและลักษณะตามความผิดดังกล่าวแต่อย่างใด